ครับราดหน้าครับลมราดหน้า ราดหน้าเช้านี้ครับผม จัดเตะรออะไรอ่ะเออ ดีทั้งนั้น เส้นใหญ่ราดหน้าหมู เออบรรยากาศดีซะด้วย วัดวัดวัด ไม่ใส่อะไรเลย
ใส่น้ำตาลแล้วก็
น้ำส้มใส่ป่ะ
น้ำส้มใส่ พริกไม่ใส่
โหราดหน้าอร่อยมากเลยเนี่ย ชิมยัง
เดี๋ยวไปชิม มีเส้นไหม
หน้าบอก
ด้านหน้านี่มีเส้นใช่ไหม
ฮะ นี่อะไรราดหน้าเส้นใหญ่ใช่ป่ะ จะได้เลย ชิมดิเนาะ ระวังปิวระวังปิว ลมแรง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วัดหลวง จังหวัดสมุทรปราการ
วัดหัวคู อืม เรามากินด้านหน้ากันนะครับวันนี้ มีเบิ้ลสองบอกเนี่ย ไม่แน่นะ อาจจะมีเบิ้ลสอง ว่าไหม กินนี่เป็นไงบ้าง แจ๋วเลยเหรอ แจ่มเลย
กำลังร้อนๆเลย
ร้อนเลยเหรอขายก่อนนะ อืม
ญี่ปุ่น
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขามีไอ เขาเรียกว่าอะไรนะนัตโตะที่ยืดอย่างเงี้ยใช่ไหมของเราก็มีเหมือนกัน
ว่า
ราดหน้าเนี่ยยืด
เออโอเค มาส้มตำ อืม อ๋อ